วันนี้ผมจะเล่นเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าเล่นง่ายๆ ใครๆก็เล่นได้นะครับฟังแล้วผมเชื่อว่ามันคงไม่ยากเกินไป ผมอยากให้เพื่อนๆลองเอาไปแกะกันดูนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมสอนเพลงไหนอีกนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์กันมาขอได้เลยที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแล้วก็
Music Arms.
หยุดคิดแบบนี้ หยุดคิดเลย รู้สึกดีทั้งที่เป็นแค่เพื่อนกัน หยุดไว้แค่นี้ หยุดไว้เลย ได้โปรดเธออย่าเล่นกันไปกว่านั้น เล่นจากมาหาฉันเสมอแทบทุกคืนวัน มากเกินกว่าเพื่อนควรจะเป็น เล่นเป็นห่วงฉันไหมในเรื่องที่ไม่สำคัญ เธอชอบมาทำให้ฉันเอ๊ะยังไง ที่เล่นแบบนี้นั้นมันแปลว่าไง ฉันยังสับสนและสงสัย เป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายการจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น อย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม ถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหม ช่วยบอกฉันสักที ว่าที่ฉันยืน เธอยืนอยู่ที่เดียวกันไหม หยุดเล่นเกินเพื่อนเล่น
สวัสดีครับ ผมกัน Clockwork Motionless ครับ ทุกคนกำลังอยู่ในช่วง WhyWhat นะครับ
อืม
จากที่เพื่อนๆพิมพ์กันเข้ามานะครับ เข้ามาขอเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนเพลงนี้เลย แต่ว่าวันนี้ผมจะเล่นเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าเล่นง่ายๆ ใครๆก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปชมกันนะ เดี๋ยวผมจะแบ่งสอนเป็น3ท่อนด้วยกันนะครับ ท่อนจะมีท่อน verse ท่อน pre hook แล้วก็ hook นะครับผม เริ่มจากท่อนแรกครับ ท่อน verse ท่อน verse นะครับ จะมีคอร์ดด้วยกัน 3 คอร์ดนะครับ ก็คือคอร์ดแรกเป็นคอร์ด B flat นะฮะ แบบนี้ คอร์ดที่ 2 เป็นคอร์ด G minor นะครับ คอร์ดที่ 3 เป็นคอร์ด D minor นะครับ อ่ะ อย่างท่อน verse เนี่ยมันจะมี 4 มันจะคอร์ดมันจะวน loop อยู่ประมาณ4บาร์นะครับ ก็คือเป็น B flat 1 บาร์1ห้อง แล้วก็ G minor 1 ห้อง D minor 2 ห้องนะครับผม อ่ะ เดี๋ยว pattern ดีดจะเป็นอย่างนี้นะฮะ การดีดท่อน verse ก็จะเป็นดีดแบบ mute ด้วยนะครับ ดีดลงไปปึ๊บ แล้วก็ mute แล้วก็ตบ แล้วก็ดีด แล้วก็ mute ด้วยนะฮะ แล้วก็ตบอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเป็นฟอร์มของมันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นฟอร์มเต็มๆให้ฟัง เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันทีละคอร์ดนะครับ คอร์ดแรกเป็น B flat นะฮะ ไปที่คอร์ดที่ 2 G minor นะครับ คอร์ดที่ 3 เป็นคอร์ด D minor อันนี้ก็คือครบฟอร์มของมันก็คือ 4 บาร์นะครับ เป็น D minor 2 บาร์นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นแล้วก็ร้องตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวทุกคนลองเล่นไปพร้อมๆกันก็ได้นะฮะ
หยุดคิดแบบนี้ หยุดคิดเลย รู้สึกดีทั้งที่เป็นแค่เพื่อนกัน
ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปฝึกแล้วก็ซ้อมมันดูแล้วลองเล่นกันดูนะครับผม มาดูกันที่ท่อนต่อไปนะครับ ท่อน pre hook นะครับโดยท่อน pre hook นะครับ จะมีประมาณ 6 คอร์ดด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นรอบแรกจะเป็นเหมือนเดิมเลย ก็มี B flat G minor แล้วก็ D minor อันนี้คือรอบแรก 3 คอร์ดผ่านไปแล้ว แต่รอบ 2 จะมีการเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นเริ่มจากเป็น B flat เหมือนเดิม คอร์ดต่อไปเปลี่ยนจาก G minor เป็น D minor ครับ ส่วนคอร์ดสุดท้ายเป็นคอร์ด C หมดแล้ว ท่อน pre hook ก็มีเท่านี้นะครับ pattern การดีดนะครับก็คือเป็นบาร์ละ 1 ครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบเต็มๆรอบหนึ่งนะครับ แต่คอร์ดสุดท้ายนะครับมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือคอร์ด C ในบาร์ที่2นะครับจะมีการดีดย้ำเพื่อส่งเข้าท่อนฮุกนะครับ จะเป็นแบบนี้มีดีดลง4ทีนะครับ แบบนี้นะครับก็จบไปแล้วท่อน pre hook นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังเต็มๆ1รอบนะครับสำหรับท่อน pre hook นะครับ
ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม ให้ฉัน
ประมาณนี้นะครับผม มาต่อกันที่ท่อนฮุกนะครับผมท่อนฮุก ท่อนนี้ง่ายมากนะฮะก็โดยท่อนฮุกเนี่ยจะมีด้วยกัน3คอร์ด ก็คือคอร์ดเนี่ยจะมีความเหมือนกับ ท่อน pre ในวรรคที่2นะครับแล้วก็จังหวะการดีดเนี่ยจะเป็นจังหวะเดียวกับท่อน verse เลยนะฮะแต่ว่า สำหรับในท่อนฮุกเนี่ยจะไม่ได้ mute แบบในท่อน verse แล้ว ก็คือจะเล่นแบบไม่ mute เลย แต่ตบเหมือนเดิม เริ่มจากคอร์ดแรกเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ คอร์ดแรกจะเป็น B flat นะฮะ คอร์ดที่2จะเป็น D minor นะครับ คอร์ดที่3จะเป็น C คอร์ด C เป็นเล่นเป็น2บาร์นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่จังหวะว่า ไอ้ท่อนฮุกเนี่ยมันเล่นจังหวะเป็นยังไงนะฮะ จะมีความคล้ายกับท่อน verse เลยนะครับก็คือ ท่อน verse เนี่ยปกติเราจะเล่นแบบนี้ แต่ว่าท่อนฮุกเนี่ยเราจะไม่ mute มันเท่านั้นเอง จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือตบเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเต็มๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นแบบเล่นไปด้วยร้องไปด้วยให้ฟังนะฮะ
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น จะเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักที ว่าที่ฉันยืนเธอยืนอยู่ที่เดียวกันไหม หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ผมก็เมื่อกี้ผมก็ลองเล่นแบบช้าๆให้เพื่อนๆฟังแล้วผมเชื่อว่ามันคงไม่ยากเกินไปผมอยากให้เพื่อนๆลองเอาไปแกะกันดูนะครับเพราะว่า ใน rhythm ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ก็คือเป็นค่อนข้างเป็น basic ก็คือจะได้เรื่องการ mute สายการตบสายให้เป็นจังหวะด้วยก็ถือว่า เหมือนเป็นพื้นฐานสุดๆเลยยังไงลองไปฝึกกันดูนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมสอนเพลงไหนอีกนะครับยังไงก็คอมเมนต์กันมาขอได้เลยที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแล้วก็ หาเพลงง่ายๆมาสอนเพื่อนๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Music Arms
เธอยืนอยู่ที่เดียวกันไหม หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น